ใน EP นี้นะครับทุกคนผมก็จะเอาตัวอัปเกรด cameraman แขนเลื่อย ไปรวมร่างกับตัวอื่นนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าหน้าตาของแคเมราจะออกมาเป็นแบบไหนมาดูกันเลย Hi สวัสดีครับทุกคน ใน EP นี้นะครับผมก็จะเอา cameraman แขนเลื่อย ไปรวมร่างกับตัวอื่นนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเท่ขนาดไหนนะครับทุกคนนี่ผมก็เตรียมมาทั้งหมด7ตัวก่อนนะครับทุกคนมาอันดับแรกผมอยากจะลองรวมร่างกับ Speaker ดู คู่แรกคือ Speakerman นะครับเดี๋ยวคู่ต่อมาเดี๋ยวผมขอวางรอเลย นี่ฮะทุกคนขอรวมร่างกับแก๊งของ Speaker หน่อยละกันนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย <laughs> นี่โอ้โหหน้าตาคงจะออกมาแปลกๆนะครับนี่คือเป็น Speaker ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็น Speaker Woman นี่มาฮะได้เวลารวมร่างกันแล้วอาเจิบนี่ผมขอเอาตัว cameraman นะครับเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็ตามมาด้วย Speaker รวมร่างกายเป็นอาเจิบเฮ้ยนี่มาตัวอะไรปะเนี่ยโอ้ยช่วยฉันด้วยฉันคือ Camera Speaker ยางยืดโอ้ยทุกคนดูฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยมันกลายเป็นยางยืดเฉยเลยหน้าตาโคตรแปลกนะครับอ่ะมาฮะร่างต่อมาเลยนะครับทุกคนอาจึ๊บอาจึ๊บออกมาเป็นเฮ้ยอันนี้ก็เป็นยางยืดแล้วทุกคนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทำไมพวกนายกลายเป็นยางยืดกันหมดเลยนี่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยช่วยฉันด้วยฉันอึดอัดฉันอยากจะออกจากที่นี่แล้วเฮ้ยร่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะทุกคนอันนี้คืออะไรปะเนี่ยเหมือนว่ามันคืออะไรปะเนี่ยทีวีปะเนี่ยโคตรเท่เลยเฮ้อมาร่างต่อมากันเลยนะครับโอเคร่างที่3ของเราผสมกับ อันนี้คือ Speaker เหรอเนี่ยเฮ้ยอ่ะไฟจราจรเฮ้ยเป็นยางยืดนะทุกคนโอ้โหมีแต่ตัวยางยืดว่าแต่ก็เท่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็จะมี ไฟจราจรอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีไอพ่นอยู่ด้านบนแบบนี้เลยเฮ้ยโคตรเท่นะครับมาตัวต่อมากันเลยนะครับก็จะเอาตัวนี้ตั้งต้นดูหน่อยฮะทุกคนอันนี้คือ multiverse ของ Speaker นะครับรวมร่างกายเป็น เฮ้ยร่างฉันโคตรเท่เลยเฮ้ยร่างนี้เท่มากฮะทุกคนนี่มีเลื่อยอยู่ตรงแขนด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีปืนอยู่ฝั่งแขนฝั่งนี้นะครับเฮ้ยถือว่าเท่เหมือนกันนะครับสำหรับร่างนี้ ร่างต่อมาเลยนะครับอาจจะเอา Speaker ยืนไว้ก่อนตามด้วย cameraman ก็กลายเป็นนี่ Speaker แขนเลื่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เท่เหมือนกันนะฮะอาจึบอาจึบกลายเป็นนี่ก็จะเป็นแขน Speaker นะครับ โอ้โหมีหัวซ้อนกันด้วย <laughs> ถือว่าแกว่าฉันเท่ไหมนี่ฉันคือปรสิตอะไรปะเนี่ยเพื่อนฉันคือปรสิต Skibidi Speaker เฮ้ยนายเท่มากเลยนะครับมาลองรวมร่างกับ Speaker Woman บ้างหน้าตาออกมาเป็นเฮ้ย ร่างนี้คือร่างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเท่เหมือนกันนะครับร่างนี้โอ้โหดูไม่ออกเลยครับว่ามันคืออะไรบ้าง อาวุธของมันก็จะมีเลื่อยนะครับทุกคนมีปืนของ Speaker Woman แล้วก็ปืนของ Cameraman นี่น้องๆคิดว่าร่างไหนเท่ที่สุดเอ่ยแฮ่นี่เลยนะครับโอ้โหเท่มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอล้างออกทั้งหมดก่อนนะครับออกไปก่อนเพื่อนออกไปก่อนเพื่อนมารอบถัดมากันเลยนะครับขอเพิ่มเป็น ตัว Speaker เอ้ยแคมิล่าดีกว่านะครับทุกคนเอาแคมิล่าเหมือนเดิมนะครับมาแคมิล่าแขนเลื่อยอาชืบนี่แคมิล่าแขนเลื่อยทั้งหมด7ตัวนะครับรอบนี้ขอผสมกับแก๊งเดียวกันหน่อยละกัน แก๊งแคมิล่าเหมือนกันนะฮะ อาจืบนี่มามีแคมิล่าอะไรบ้างเอ่ย ลองรวมร่างกับนี่เป็น cameraman แขนขาดนะครับแคมิล่ารวมกับแคมิล่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนมาเนี่ยเฮ้ยหน้าตาคงจะออกมาแปลกๆนะครับร่างแรกก็เป็นแคมิล่าร่างต่อมาเอ้ยเลื่อยเหมือนกันเหรอผมว่าผสมกันมันน่าจะได้เหมือนกันไหมเอ่ยเอาแคมิล่าลองเลื่อยผสมกับเลื่อยเฮ้ยเหมือนกันเลยนะครับว่าแต่หน้าตาจะออกมาแบบไหนต้องมาลุ้นกันนะครับอันนี้คืออะไรโอ้โหตัวเล็กเกินอาจึ๊บเฮ้ยมีตัวไหนตัวใหญ่บ้างวะเนี่ยอาจึ๊บอันนี้ยังไม่ใช่แล้วก็ cameraman ล่างยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไร cameraman Error ต่อมานะครับอันนี้คือไม่ใช่ไททันไม่ใช่ไททันเฮ้ยแล้วก็ cameraman อัปเกรด V2 ต่อมานะครับอาจึ๊บนี้ปรสิตนะครับมันน่าจะเหมือนในตัวนู่นนะครับทุกคนมันเหมือนกันแล้วก็ไม่เพิ่มแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็นอัปเกรด cameraman นี้อันนี้คือร่างที่แบบว่ามีโล่ด้วยนะครับต่อมานะครับเป็นนี่ multiverse ของ cameraman ต่อมากันเลยนะฮะมีอะไรบ้างเอ่ยที่น่าสนใจดูเหมือนว่า Titan Camera น่าจะหมดแล้วฮะทุกคนเหลือแต่ไอ้พวก cameraman ตัวเล็กๆนะครับนี่ก็น่าจะประมาณนี้ฮะทุกคนมันตัวเล็กเกินไปนะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเอาลองรวมกับ multiverse หน่อยแล้วกันนะครับ multiverse ขอเป็นตัว TV Multiverse นี่แล้วก็ TV Woman Multiverse มาเรามาเริ่มรวมร่างกันดีกว่าเอ๊ะกี่ตัววะเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันเยอะจังเลยนะครับรอบนี้เอ๊ะกี่ตัวเอ่ย กี่ตัวฮะอ๋อ10ตัวนะครับทุกคนโอ้โหผมคิดว่า7ตัวโอ้โหเพิ่มมา10ตัวเลยเหรอเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรมาเรามาลองรวมร่างกันหน่อยซิว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ยสำหรับคู่แรกของเรา cameraman แขนเลื่อยรวมร่างกับ cameraman แขนขาดกลายเป็น เฮ้ยเกิดแต่ยางยืดแล้วทุกคนเหมือนเดิมเลยครับหน้าตาเหมือนเดิมมารอบนี้ก็ร่างเหมือนกันรวมร่างกลายเป็น ร่างเดิมเป๊ะเลยเฮ้ยยังไงก็ขอเอาตัวมันออกหน่อยแล้วกันนะทุกคนโอ้โหดูฮะทุกคนเสียงมันวิ่งนะครับเฮ้ยช่วยฉันทีฉันอยากจะออกจากที่นี่ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยนี่อ่ะช่วยออกไปแล้วกัน ต่อมากันเลยนะครับมา อาจึ๊บนี่ร่างต่อมาก็ cameraman นะครับร่างเริ่มต้นรวมกับ cameraman แขนเลื่อยออกมาเป็นเฮ้ยร่างนี้เท่เฮ้ยร่างนี้เท่มากเลยครับทุกคนนี่ออกมาเป็นแขนเลื่อยเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าก็จะมีไอพ่นอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยเฮ้ยโอ้โหไอพ่นแต่มันกลับหัวกับด้านนะครับทุกคนนี่แล้วก็มีปืนนะครับอยู่ฝั่งแขนนะครับแล้วก็ขาก็เหมือนว่ามีเกาะที่ขาเอ้ยร่างนี้ผมให้แบบว่าเป็น the best เลยนะครับทุกคนนี่โคตรเท่เลย ต่อมานะครับก็จะเป็น cameraman นะครับร่าง Error นะครับรวมร่างกับอัปเกรดแขนเลื่อยกลายเป็นนี่โอ้โห มีแต่ตัวเท่ๆนะครับรอบนี้นี่ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็น Error แต่ว่าฉันก็คืออัปเกรด cameraman Error โอ้โหนี่มีเลื่อยด้วยอุ้ยเท่มากๆนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น cameraman นะครับในร่างที่อัปเกรด V2 นะครับ อะจึ๊บ รวมร่างกายเป็นหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันแค่มีเลื่อยอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ด้านหลังฮะทุกคนนี่เลื่อยอยู่ด้านมือนะครับโอเค ส่วนร่างนี้ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับร่างนี้อะจึ๊บ อะจึ๊บกลายเป็นนี่ไงฮะทุกคนเหมือนเดิมกับร่างเมื่อกี้เลยเฮ้ยไม่มีอะไรแตกต่างต่อมานะครับก็จะเป็น Multiverse Cameraman และออกมาเป็น ช่วยฉันด้วยฉันอึดอัดเอ้ยร่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับงั้นก็ขอเอาออกหน่อยละกันนะครับร่างนี้นะครับ เอาออกก่อนเพื่อนอาชึบนี่ต่อมากันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็น ในร่างของ นี่คือ Multiverse TV Man รวมร่างกับแคมิราแขนเลื่อยออกมาเป็นโอ้ยช่วยฉันด้วยฉันกลายเป็นยางยืดเฮ้ยนี่มันคือร่างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโคตรแปลกเลยต่อมานะครับก็จะเป็น Multiverse TV Woman รวมกับ cameraman กลายเป็น นี่คือตัวอะไรเอ่ยอ่ะดูครับทุกคนนี่คือตัวอะไรครับเนี่ยดูไม่ออกนะคุณมันเหมือนก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งโอ้ยมาฉันกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันบิดเบี้ยวไปมั่วไปหมดเลยเฮ้ยร่างนี้เป็นร่างที่มั่วมากๆนะครับอ่ะน้องๆคิดว่าร่างไหนเท่ที่สุดนะครับทุกคนสำหรับส่วนตัวนะครับทุกคนพี่ก็ชอบในร่างที่หนึ่งเลยนี่โอ้โหเท่มากๆเลยครับสำหรับร่างนี้นะครับต่อมาก็เป็นร่างนี้นะครับที่เท่มากๆนอกนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ในรอบนี้นะครับขอรวมร่างกับแก๊งทีวีกันต่อเลยนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าหน้าตาร่างไหนจะเท่ที่สุดนะครับอันนี้คืออัปเกรด titan TV Man แฮ่ TV Woman Multiverse เราเอาเพิ่มไปแล้วทุกคนแล้วก็นี่อัปเกรด TV Man นี่แล้วก็ TV Man ในร่างที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือ Ultimate TV Man โคตรเท่เลยต่อมานะครับก็จะเป็นทีวีในร่างของคาร์บอยนี่ทั้งหมดน่าจะประมาณกี่ตัววะเนี่ย5ตัวนะครับทุกคนมาเรามาผสมรวมร่างกันหน่อยครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนกันเอ่ยจะเท่หรือไม่ สำหรับตัวแรกก็จะเป็นอัปเกรด TV Man นะครับรวมร่างกับ cameraman กลายเป็นเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห เฮ้ยทุกคนดูนี่ทุกคนเฮ้ยโอ้โหมันคือตัวอะไรวะเนี่ยอย่างกับยานอวกาศเฮ้ยแล้วผมจะยังไงต่อวะเนี่ยนี่ฮะทุกคนโอ้โห นี่มันคือตัวอะไรร่างนี้เท่สุดๆไปเลยนะครับทุกคนว่าแต่เอ้ยมันเกิดจากอะไรวะเนี่ยเอ้ยพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้อ่ะนี่ครับทุกคน ตั้งชื่อให้ว่าไงดีอะตัวนี้อ่ะโอเคขอออกก่อนนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วตัวนี้เพื่อนเฮ้ยนายออกไปก่อนโอ้โหมองไม่เห็นเลยฮะทุกคนตอนนี้ โอ้โหออกไม่ได้ทุกคนโอ้ยต้องรีใหม่เลยนะครับเนี่ย รวมร่างต่อมากันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็น titan TV woman นะครับทุกคน รวมร่างกายเป็นเอ้ยนี่ตัวอะไรมาเนี่ยขาเป็นของ cameraman มือเป็นเลื่อย แต่ว่ามี damage เป็น TV woman ด้วยโอ้โหโคตรเท่ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ TV Man รวมร่างกับ cameraman กลายเป็นเอ้ยตัวมัวตัวอีกแล้วนะครับก็จะมีแขนเป็นเลื่อยนะครับทุกคนแล้วก็มีเปอร์ด้วยต่อมานะครับก็จะเป็น Ultimate TV Man รวมร่างกับแคมิล่ากลายเป็น เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับร่างนี้นะครับ แต่ว่ามันแค่อยู่ในรูปแบบที่ซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอามันออกหน่อยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่ามันน่าจะเกะกะเกินไปแล้วเพื่อนออกไปชึบชึบเอาออกไปนี่ออกไปคู่เลย รวมร่างตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นอัปเกรด TV Man รวมร่างกับ cameraman กลายเป็นโอ้โห นี่คือทีวีแคมิล่านะครับทุกคนมีแขนเลื่อยด้วยโอ้โหไม่แน่นะครับทุกคนในอนาคตมันอาจจะแบบว่าอัปเกรดแขนเลื่อยของทีวีก็ได้ มันน่าจะแขนขาดทุกตัวไปเนี่ย ต่อมานะครับก็จะเป็นคาร์บอยทีวีรวมร่างกับแคมิล่ากลายเป็นโอ้โหอันนี้ก็เป็นตัวมัวตัวไปหมดแล้วทุกคนโอ้โหออกมาสภาพไม่เหมือนเดิมเลย และคู่สุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็น TV woman รวมร่างกับ cameraman เฮ้ยเท่อีกแล้วทุกคนโอ้โหร่างนี้โคตรเท่เลยเฮ้ยนี่ฮะทุกคนอีกหนึ่งร่างที่เท่มากๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับชอบร่างไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับส่วนตัวพี่ก็ชอบร่างสุดท้ายเลยนี่โอ้โหตัวใหญ่มากๆนี่มันคืออะไรบ้าเนี่ยฉันคืออุกกาบาต cameraman โอ้ยใช่ปะเนี่ยโอ้โหร่างใหญ่มากๆนะครับ